สุดหรูดูสง่างามกับชุดผ้าไหมไทย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงฉลองพระองค์ชุดจากผ้าไหมแต้มหมี่ รติรส จุลชาติ สวมใส่ชุดผ้าไหมไทยโทนสีเหลืองนวลตา หม่อมหลวงอรดิศ สนิทวงศ์เรียบหรูดูดีกับเดรสผ้าไหมมัดหมี่แขนยาว พิจิตรา บุณยรัตพันธุ์ ดีไซเนอร์รุ่นใหญ่วันนี้ดูสง่างามในชุดเดรสผ้าไหมสีเขียวกากี ยุวเรต ศรุตานนท์หรูหราสมวัยด้วยเดรสผ้าไหมไทย ชลิดา ตันติพิภพ เถาชาลี สวยสดใสสมกับมงที่เคยลงมาในเดรสผ้าไหมไทยสีชมพูอ่อน สุริยน ศรีอรทัยกุล สุดเท่กับสูทสากลผ้าไหมยกดอกสุรินทร์ ปิยพร อังอุบลกุล สวยสง่ากับชุดผ้าไหมไทยสีทูโทน เขียวและน้ำตาลอ่อน คุณาคม พลพาณิชย์ มาในลุคเท่ๆ กับสูทผ้าไหมไทยตัวสั้น สีเขียวขี้ม้าปกสีดำ ใส่คู่กับยีนสีซีด ก็ช่วยเพิ่มความสนุกให้กับลุคนี้ได้ดีทีเดียว